เดี๋ยวมาดูเนาะว่าลูกค้าส่งอันใดมาเนาะ วันนี้ได้หนึ่งกล่องจ้า อ้าว มาลุ้นกันนะ ลุ้น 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 โอ้โห อ้าว โอ้โห โอ้โห ลูกค้าส่งมาแบบนี้ <laughs> อย่าคิดว่าเป็นทองแดงนะเนี่ย ไม่ใช่นะเนี่ย เดี๋ยวมาดูสิ เดี๋ยวขูดให้ดูนะทุกคน ดูสีสวยๆเนาะ พรีเนียมค่ะ พรีเนียม ใหม่อยู่เลยเนาะ ใหม่อยู่เลยจ้ะ อันนี้ก็เป็นพรีเนียมนะคะ พรีเนียม อันนี้ปั๊มอะไรสักอย่าง ปั๊มอะไรอะ ลูกค้าแจ้งมา ปั๊มเครื่องอะไรสักอย่างนึงเนี่ยจ้ะ เนี่ยลูกค้าแจ้งมาเนาะ เนี่ยก็เป็นแบบนี้เนาะ เดี๋ยวช่างใหญ่ก็จะมาพันให้มันเป็นทองแดงแท้ 100% นะคะทุกคน นี่เห็นไหม เดี๋ยวให้ช่างใหญ่ก็ดูเอาเองนะจ๊ะ นี่ลูกค้าส่งมา เดี๋ยวมาดูกัน อันนี้เป็นพรีเนียมค่ะ ดูดิ ขาวเลยค่ะ ขาวค่ะ เขาเรียกว่าลวดปิ้งไก่นะจ๊ะทุกคน ลวดปิ้งไก่จ้า ก็เสร็จแล้วนะคะ อันนี้เป็นปั๊มลมนะคะ ลูกค้าส่งมา ปั๊มลม ลูกค้าส่งมา โอ้โห อย่างหนักเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ของเดิมค่ะ เป็นอลูมิเนียมนะคะ เนี่ยค่ะ ลวดปิ้งไก่ขาวแง่นะจ๊ะ นี่ เนี่ย เห็นไหม อันนี้เป็นของเดิมนะคะ ที่ช่างแกะออกเนาะ ช่างแกะออกก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ มันเป็นอลูค่ะ แล้วนี่ช่างใหญ่มาพันใหม่เป็นทองแดงแท้ 100% นะคะ นี่เรียบร้อยแล้วนะคะ โอ้ อย่างใช้ทองแดงอย่างเยอะเลยค่ะ หนักมาก มันเป็นมอเตอร์รอบจัดเนาะ เนี่ยค่ะ เป็นมอเตอร์รอบจัดก็จะได้ประมาณนี้นะจ๊ะทุกคน เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวอาบวันนี้ส่งให้ลูกค้ากันเนาะ เนี่ยก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่ไว้ใจฝีมือช่างใหญ่นะจ๊ะ นี่เรียบร้อยแล้ว อู้ อย่างหนักเลยนะคะ นี่หนักมากเลย หนักจริงๆ ลูกค้า อันนี้ลูกค้าส่งมาเมื่อวาน ช่างใหญ่ไม่มีการดองงานนะคะ ช่างใหญ่ก็จะทำตามออเดอร์ลูกค้าที่ส่งมา ใครส่งมาก่อนก็ทำให้ก่อน อะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็ถ้าสมมติว่าสั่งของวันนี้ก็ต้องส่งพรุ่งนี้นะคะ เพราะว่าช่างใหญ่ไม่มีเวลาที่จะทำสต็อกของไว้นะคะ เพราะว่าทำตามออเดอร์ลูกค้าเท่านั้นนะคะ เป็นแบบนี้นะคะ สั่งวันนี้ก็ต้องส่งพรุ่งนี้นะคะ ส่งในวันถัดไปนะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เรียบร้อยแล้ว ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่ไว้ใจฝีมือช่างใหญ่นะจ๊ะ